มันมีส่วน
กี้บอกว่าตามี
เข้าตาแล้วเข้ามาเลย
เออมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเห็นว่าก่อนหน้านี้นอน
เออตาที่มีปัญหา
ไม่หลับเหรอครับ
เริ่มต้นจาก การใช้สายตาผิดวิธีมากจนเกินไป ติดโทรศัพท์ ติดการแบบคือผมชอบเล่นเกมด้วยเล่น ROV ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ชอบเล่นในไฟที่มันไม่ถูกต้องด้วยไม่สว่างพอ หรือว่าระยะห่างระหว่างทีวีกับโซฟา มันใกล้มากเลย เพราะผมชอบดูแบบใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็บอกกับว่าคือการทำงานของเรามันเจอแสงไฟทั้ง UVA UVB เยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยเกิดตาแห้งขึ้น แล้วเราไม่ได้ดูแลมันคืนอ่ะ ผมไม่เคยหยอดตาเลย จนมันแห้งมากๆ จนเวลาที่เรากระพริบตาครับ พอตามันแห้งมากๆ เปลือกตามันไปขูด จนตาขาวผมเป็นแผลใช่ครับ ก็เลยเกิดการอักเสบขึ้น
โอ้
ตอนนี้รักษามาเดือนนึงแล้ว ก็ยังแบบบางวันก็ดี บางวันก็อยู่ๆก็แสบขึ้นมาอีกอะไรแบบนี้ครับ ใช่ครับ แล้วก็มีหลาย ๆ ท่านคือเราไปรักษาที่โรงพยาบาลที่เฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับเรื่องตาเลย คนไข้ที่ไปอะครับ เป็นโรคเดียวกันกับผมเยอะมาก ผมรู้สึกว่าโอเคสิ่งเหล่านี้ผมไม่อยากให้ทุกคนมานั่งรักษา เราป้องกันไว้ก่อนที่จะมารักษาดีกว่า
มันอันตรายขนาดไหนที่กด
พี่คิด คุณหมอว่ายังไงบ้างอ่ะที่บอกว่าอาการเรามันเป็นขั้นไหนยังไง
คุณหมอบอกว่าตาขาวของผมมีแผลเยอะมาก เป็นแผลริ้วๆเหมือนเส้นผมแบบขีดๆๆๆเพราะมันเกิดจากเปลือกตาขูด แล้วมันทำให้บางครั้งผมนอนเนี่ยมันปลุกผมขึ้นมา เพราะมันแห้งจนแสบมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมนอนไม่ได้ ผมนอนไม่ได้มาประมาณ 7 คืนติด เพราะตอนนั้นเป็นช่วงที่ active มากๆ มันรุนแรงมากๆ ตาบวมเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วมันส่งผลกระทบต่องานจริงๆอะไรเงี้ยครับ
ณตอนนั้นที่นอนไม่ได้7 วันนี่คือแบบว่าหลับไม่สนิทเลยเหรอครับหรือว่า
หลับไม่ได้เลยครับ
คือโอ้โฮ
คือไม่ใช่ว่าหลับไม่สนิทนะครับ มันนอนไม่ได้เลยครับ คือมันปลุกเราแล้วก็บางครั้งผมต้องไปโรงพยาบาลตอนตี 3บางครั้งต้องไปโรงพยาบาลตอนตี 5กว่าจะนอนได้รับยาชามาอะไรเงี้ยครับ นอนตอน7 โมงตอน8 โมงเช้าอะไรเงี้ยครับ แล้วเราต้องไปทำงานต่อเนี่ยมันส่งผลกระทบจริงๆครับ
อันตรายมาก
วิธีการรักษา
คือพูดจริงๆว่าสิ่งที่เราทำได้คือเราต้องทำได้แค่หยอดตาเท่านั้นเลยครับ เพราะว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นภูมิแพ้ด้วยอ่ะก็มีผลทำให้มันรุนแรงขึ้นนะ เพราะว่ามันจะมีต่อมน้ำตาตัวหนึ่งครับมันอยู่บนหัวตา อันนี้คุณหมอบอกนะครับ มันต่อมน้ำตาตัวนี้มันไม่ได้ผลิตน้ำตาที่เวลาเราร้องไห้แล้วออกมาเป็นน้ำใสๆอ่ะ มันเป็นผลิตน้ำตาเหนียวๆอีกประเภทหนึ่งที่มันจะทำให้ตาเราอ่ะชุ่มชื้นตลอดทั้งวันอะไรเงี้ยครับ แล้วพอเรามีเราเป็นภูมิแพ้ปุ๊บเรามีไขมันที่เวลาเราล้างตาแล้วล้างไม่สะอาดอีก มันก็เข้าไปอุดตันมากๆจนน้ำตาตัวนี้มันไม่ออกมา
ตามไหม
พอมันไม่ออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นเรื่องใหญ่เลยครับ ตาแห้งง่ายมาก ตอนนี้คุณหมอวินิจฉัยแล้วว่าผมเป็นโรคตาแห้ง
มันจะส่งผลถึงขั้นแบบว่าสูญเสียการมองเห็นหรืออะไรอย่างนี้ไหมคิด
อ๋อ
ถ้าเราไม่ดูแลมันกระจกตาทะลุได้นะครับ
โอ้
อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมทำตอนนี้เหมือนผมมีโรคประจำตัวเลยอ่ะ ก็คือเราต้องพกยาหยอดตาติดตัวไว้ตลอด แห้งปุ๊บหยอดหยอดหยอดแห้งปุ๊บหยอดหยอดหยอดไปตลอดเลยครับ
พี่คิดตาให้อ่า
ของผมเลเวล ช่วงที่เพิ่งเกิดขึ้นน่ะคุณหมอบอกว่ามันรุนแรงมากเพราะว่าขนาดว่าผมวัดความดันตาครับเวลาที่ไปเขาจะตรวจความดันตาด้วยความดันตาก็สูงอีกแล้วก็พอส่องกล้องเข้ามาครับคือคุณหมอเขาจะหยดสีพอหยดปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นชัดเลยว่าเป็นแผลตรงไหนบ้าง
โอ้ตาย
เชื่อไหมว่าแม้แต่จะลืมตาเพื่อให้กล้องส่องเข้าไปผมยังลืมตาไม่ขึ้นเลยครับตอนนั้นนะครับ
ครับ
คือทำให้การถ่ายภาพเขาจะมีกล้องในการถ่ายภาพออกมาถ่ายไม่ติดเลยนะครับเพราะผมลืมตาไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันรุนแรงมากในช่วงที่มันเป็นขึ้นมาครับ
เบาหวานขึ้นตา
กันแสง
คือเราก็กลัวไปเลยอะครับมันทำให้เราแบบ
กันลม
panic ไปเลยว่าแบบเดี๋ยวโดนมากๆคืนนี้จะนอนได้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยครับคือก็ไม่อยากให้แบบไม่อยากให้เกิดการปลุกผมตอนกลางคืนอีก
อ๋อ
คือตอนนี้ก็
แล้ว อ๋อไม่ได้เอาลุกไม่ได้เอาเท่เลยฮะ
ป้องกันป้องกัน
ผมเป็นห่วงตามากคือตอนเนี้ย คือจริงๆคุณหมอบอกว่าให้เราพัก2อาทิตย์รับรองว่าหายแน่แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเปิดกล้องพอดีครับแล้วก็ถ่ายรายการ
อ่า อ่า
Golden Song ด้วยคือเราไม่สามารถพักได้จริงๆครับก็เลยต้องพยายาม save เท่าที่ save ได้ไปก่อน
แล้วถ่ายละครล่ะครับมันไม่กระทบหรอหรือว่าก็สามารถถอดแว่นได้
ทำยังไง
ต้องถอดเท่านั้นครับคือถ่ายละครก็จะใส่แว่นไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ เออ
ก็จะมีบางครั้งที่พอตกเย็นปุ๊บมัน error แล้วเพราะว่ามันโดนไฟเข้ามาเยอะมากๆสิ่งที่ทำได้มากที่สุดก็คือหยอดตาแล้วก็ประคบร้อน
ครับ
ประคบร้อนเพื่อลดบวมหยอดตาเพื่อให้มันไม่แห้งแต่ถามว่ามันหายขนาดนั้นไหมอะไรเงี้ยครับมันก็ยังแสบอยู่ดีครับ
อืม
คิดพัก
ตั้ง
กลัว
งานแล้วเพื่อที่จะแบบรักษาให้หายสนิทก่อนแล้วค่อยมาเริ่มต้นทำงานใหม่บ้างไหม
คือถ้ามันเป็นก่อนหน้านี้ผมก็จะขอพักแต่ว่าทีเนี้ยมันเป็นงานที่เป็นงานถ่ายทำที่มันจะกระทบคนอื่นเยอะมากเป็นร้อยชีวิตเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาวางแผนกันมานานมากๆแล้วก็
อืม
เออ
คงจะต้องพยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุดและทำงานต่อไปครับ
แต่หมอบอกว่าหายขาดแน่
พี่คิดจริงๆสายตาเราเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของสายตาใช่ไหมที่ตาแห้ง
คือคำว่าหายขาดที่บอกคือแผลที่มันเป็นอยู่อะครับมันอาจจะหายได้ถ้าเกิดว่าเราดูแลมันอย่างดีภายใน2 อาทิตย์แต่โรคตาแห้งของผมเนี่ยไม่หายแล้วหลังจากนี้ผมคงต้องเป็นตาแห้งไปเรื่อยๆ
เออ แห้ง อ๋อ ก็คือต้องหยอดตาแล้วก็ดูแลอย่างที่คิดเคยบอกว่าทำการรักษาที่หมอบอก
ใช่ครับผมแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่มีแผลแล้วตาแห้งอ่ะอย่างน้อยหยอดแล้วเราใช้ชีวิตได้ครับเรานอนได้เราไม่เจ็บตอนคืนอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอไปหาหมอแล้วตอนนี้มันหลับลงค่อนข้างเยอะกว่าเก่าไหมคิด
หลับลงเลยครับคือเราก็ดูแลตามที่หมอบอกเลยแต่ว่าบางวันที่มันโดนหนักๆแสงไฟหนักๆทำงานตลอดทั้งวันหนักๆบางทีมันก็ปลุกผมอยู่นะครับใช่ครับ
อ๋อ
โอ้เลิกเลยครับ
จริงเหรอ
ตอนนี้คือเลิกเลยแล้วก็ทีวีที่บ้านไม่ได้เปิดเลยตั้งแต่เป็นตั้งแต่เกือบเดือนแล้วอะครับ
หลอนไปเลย
ใช่ครับ
อืม
กลัว ใช่หักดิบเลยครับต้องหักดิบเลย
เพราะว่าดวงตามันสำคัญด้วย
ใช่ครับดวงตาสำคัญมากๆครับไม่อยากให้ มาเป็นกันเลยอ่ะทุกคนเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองอย่าใช้สายตาแบบผิดวิธีขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ โอ้โหรู้สึกว่า
<laughs>
อะไรตัวไหนอะ
ปีนี้เป็นปีที่เราแบบถูกร่างกายเอาคืนหนักมากไม่เคยไปโรงพยาบาลแบบ7วันติดอ่ะ
เออ
ไม่เคยทำเป็นขนาดนั้นเลยครับ
ชงปะเนี่ยมันชงไหม
จริงๆอ่ะปีกุลเขาชงปีนี้นะคือคุณพ่อก็พาผมไปแก้ชง ใช่แกชงเรียบร้อยครับผม
อ๋อ หรือว่าส่งท้าย
ส่งท้ายปีก็อ่ะขอให้ปีหน้า
ปี อืม เออ
เรื่องสุขภาพไม่เคยไปใส่ใจมันเลยอะครับจนตอนนี้หันมาใส่ใจแล้ว
หมด หมดค่ารักษาไปเยอะไหมคะเกี่ยวกับเรื่องตา
แล้ว
โชคดีว่าที่ทำประกันไว้นะครับก็เลยแบบว่าโอเคก็ไม่ได้เจ็บตัวเท่าไหร่
คิดแต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้เบรกงานใช่ไหมครับ
ครับผม ไม่ได้เบรกเลยครับ
ก็ยังทำอยู่
ยังทำอยู่ต่อไปครับใช่ครับ
อืม
มันมาเป็นช่วงเปิดกล้องพอดีมันเบรกไม่ได้จริงๆครับใช่ครับ
เออมันจังหวะพอดี อืม
อ๋อไม่เลยครับ
เออ
คือถ้าวันไหนเรารู้สึกแสบตาก่อนไปงานเราจะรีบบอกเขาว่าอ่ะอันนี้เราพอจะใส่แว่นได้บ้างไหมอะไรเงี้ยครับแต่ถ้างานไหนไม่ได้จริงๆอ่ะสุดท้ายเราก็ยังคงต้อง
ต่อไปกับพี่ไฮายเมื่อวานพี่ไฮายก็เรื่องตา
เน้นแบบมียาหยอดตาติดตัวเลยแล้วตึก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 หยอดตลอดแล้วทำงานต่อครับ
ใช่มันเป็นโรคเดียวกัน
คือยา ยา
เป็นยาหยอดตาถูกต้องครับ ใช่ครับผม
อ่ะง่าย
ยัง
เขาเป็นห่วงเนาะ
ครับผมจริงๆแล้วอ่ะสำหรับแฟนๆนะผมดูพฤติกรรมแฟนๆผมแล้วนะ
ทำไม
ผมเป็นห่วงเขามากกว่า
อ๋อเพราะว่าไม่อยากให้เป็นเหมือนเรา
ใช่ครับ เพราะว่าแฟนๆเวลาเขาติดตามเราหรือว่าเขาชื่นชอบใครเขาก็จะดูโทรศัพท์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับบางครั้งก็รอดูทั้งคืนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็ทุกๆคนก็ ดูแลสายตากันดีๆนะครับคือคุณหมอบอกคิดว่าเมื่อก่อนน่ะคนที่เป็นโรคเนี้ยมีแต่คนที่แบบ อายุเริ่มเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ทุกๆวันนี้แค่อายุ20ก็มีคนเป็นแล้วนะครับใช่ครับเพราะฉะนั้นมันทำให้มัน โรคมันใกล้ตัวขึ้นแล้วครับโรคนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผมส่วนตัวผมเองจะดูแลตัวเองให้ดีครับขอบคุณมากๆ
แต่เราก็มีตัวช่วยดีๆเพราะมันก็ทำให้ถ่ายตาเจ็บได้คือ
เข้าประเด็น
ปังมาก
หายตาเจ็บอาจจะยังไม่ใช่โจโจเวจี้แต่ว่าอย่างน้อยมันช่วยได้เพื่อร่างกายที่ดีระบบภูมิคุ้มกันก็มีครับผม
เออแต่มันช่วยได้
เออพี่คิด
เออ
ใช่ครับ
แต่รู้สึกว่าเราอ่ะเป็นธุรกิจร้อยล้านเอ้ยร้อยหลายอย่างเหมือนกันนะใช่ไหมเออ
ก็ทำไว้หลายๆอย่างใช่ครับใช้วิธีการ
ทำธุรกิจหลายอย่าง
จะเข้าแฟนมีตญี่ปุ่น
มีไข่ในตะกร้าหลายๆใบใช่ครับเผื่อ ครับผม
จบไหม
ไม่เสร็จแล้วเอาต่อเลย
อ่ะ
ไม่ใช่จะถามประเด็นแฟนมีตที่ญี่ปุ่นนิดนึงเป็นไงบ้าง
มันมี
สนุกดีครับใช่ครับก็เดี๋ยวมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วด้วยกับแฟนมีตที่ญี่ปุ่นกับพี่สิงห์
เออ เออ อ่าฮะ
ใช่ครับก็อาจจะเป็นแฟนมีตครั้งสุดท้ายของคริสสิงห์แล้ว
เฮ้ย
เอ้ย
เออทำไมมีหลายคนบอกว่า
อ่ะเคลียร์ก่อนสิที่เขาบอกว่าเราจะไม่ขึ้นคอนเสิร์ตกันแล้วอะไรยังไง
เอออะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆเราได้ทำการ เรียบเรียงและบอกเล่าไปแล้วว่า
เออใช่
มันอาจจะเป็นถึงเวลาที่เราเดินทางกันมานานมากจริงนะครับสำหรับคริสสิงห์คือ7ปีแล้วก่อนที่เราจะถูกบรรจุลงในแกรมมี่อีกก็เกือบ10ปีนะครับทั้งหมดนั้นอะไรเงี้ยครับเท่ากับว่าเราเดินทางกันมานานมากๆแล้วมันถึงช่วงเวลาแล้วอ่ะที่ทุกๆคนจะได้ออกไปในทิศทางของตัวเองอะไรเงี้ยครับพี่สิงห์เขาก็มีเส้นทางของเขาเราเองก็มีเส้นทางของเราที่เราต้องไปต่อเหมือนกันอะไร
เออ
ต่างคนต่างไปตามเติบโตของตัวเองตามเส้นทางของตัวเอง
เงี้ยครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับไม่ได้มีปัญหาอะไร
เออ
ไม่ได้แยกทางกันเพราะโกรธเพราะทะเลาะหรือมีปัญหาอะไรกันทั้งนั้นครับผมรู้สึกว่าคริสสิงห์เป็น
อืม อืม
partner ที่ดีต่อกันมาโดยตลอดครับ
แต่หลายคนอาจจะเป็นห่วง
ทำไมคิดถึงเลือกไปแฟนมีตที่ญี่ปุ่นเป็นครั้งสุดท้าย ทำไมแล้วคนที่ไทยอะไรอย่างเงี้ย
ทำไม
จริง ๆ แล้วที่ไทยก็มีคอนเสิร์ต LOL ที่เพิ่งเกิดขึ้นไป แล้วเราก็ได้ผมว่ามันเต็มที่มากๆแล้วนะกับคอนเสิร์ตที่ไทยใช่ครับ
ได้พูดไปแล้ว
แล้วก็ จริงแฟนคลับญี่ปุ่นนะเราก็บอกพวกเขาไว้ว่าเราจะไปหลายครั้งแล้ว แล้วมันเจอโควิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แล้วก็บวกกับโซตัสเนี่ยเพิ่งไปฉาย
อ่า
คือเป็นประเทศหลังสุดเลยที่เราไปฉายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็เลยอ่ะถ้างั้นเรา
ขอจับมือ
เจอกันที่ญี่ปุ่นน่าจะดีที่สุดครับ
แฟนแฟนชาวไทยอาจจะบอกว่าทำไมไม่ขอที่ไทยสักครั้งหนึ่งเป็นการอำลาเวทีกันอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ติดนะจริงๆผมไม่เคยติดเลยอะไรเงี้ยครับแต่
อืม
ให้ทำได้
ว่ามันคงเป็นเรื่องของไทม์ไลน์ด้วยเรื่องของเวลาด้วยอะไรเงี้ยครับว่ามันชนกันหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้พี่สิงห์เองเขาก็รับงานของเขาด้วยใช่ครับ
อืม
อืมก็ต้องติดตามเนาะ
เสียดาย
ติดตามกันต่อไปครับใช่ครับผมใช่ครับ
โอเคครับ
ใจหายไหมคิดถึงถามใจหายไหมในระยะเวลาที่เราทำงานด้วยกันควบคู่กันมาตลอดเวลา
จริง ๆ ก็ใจหายมานานแล้วนะ ใจหายมาสักพักแล้วเพราะว่าเราโซตัสแค่เรื่องเดียวจริงๆนะทุกคนโซตัส
อ่า
จริงๆคือ
กับโซตัสเอสแค่นั้นเลย
เออแล้วก็ยาวมาก
ทำให้เราแจ้งเกิดด้วย
ใช่ครับผมใช่ครับผมก็คงเป็นสิ่งที่คงเป็น memory ที่อยู่กับเราไปตลอดอยู่แล้วล่ะครับ
ครับโอเคครับ
นะครับขอบคุณมาก
นี่ก็ฝากนี่อีกทีหนึ่ง
ครับผมก็ขอฝากโจโจเวจจี้ไว้ด้วยนะครับผมก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราคิดขึ้นมาจากปัญหาของตัวเราเอง แล้วเราเชื่อว่าหลาย ๆ คนต้องพบปัญหาอย่างเราอย่างแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เชื่อว่าเป็นสิ่งดีๆครับ
เดี๋ยวเพื่อนทำให้ใหม่ เดี๋ยวเพื่อนไปพิมพ์ให้มันละเอียดกว่า
ป้องกันไว้ดีกว่ามารักษาทีหลังนะครับ ฝากโจโจเวจจี้ไว้ด้วยครับ ขอบคุณมาก ๆเลยคร
ครับ
โอเค
ับ